สลึงหนึ่งพวกบ่มี
พี่กับน้องเฮ็ดอันใดปันกันกิน ผู้นั้นน่ะปอกมันติ <laughs> ปอกมันสู่กันกินพี่กับน้อง <laughs> มื้อใดก็มาเอาแต่แนวมาสู่กันกินจั่งซี้ล่ะ แม่นหยังล่ะนั่นน่ะคุณยาย มันติ มัน มันพร้าว เฮ็ดหวานแซ่บแท้เด้เนาะ
มันแซ่บเนาะ
เหนียวกว่านั้นมันแฟงน่ะ
สองพี่น้องสองนามสกุล
อันมันแซงมันบ่แซ่บดอก
มื้อใดก็หาแต่แนวมาสู่กันกิน
เขาซื้อมันแถวนี้ได้เจ้าหัวน้อยๆ เนาะ
หัวส่ำนี้แหละพอดีอ่ะ เอาหัวใหญ่เลยเถอะ บุบๆ เบี้ยวๆ
กิโลเท่าใดล่ะนั่นน่ะ
จักเด้อ
3 กิโล 50 บาท